ความปลอดภัยนะครับ ต้องใส่หมวกกันน็อกก่อน หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัย
ว้าว
เอ้า เอ้า มือออกนี่
What?
อะไรนี่ สวัสดีครับ อยู่กับผมสามหวดสี่ไห ตอนนี้เราซื้อตู้อบไฟฟ้ามานะครับ เรามาดูกัน นี่ช่องมือออก แล้วนี่ทางเข้านะครับ ทางเข้า แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นที่ใส่หม้อ หม้ออบ ก็จะเสียบเข้าตรงรูนี้นะครับ เรามาลองกันเลย อ๋อ อันนี้คือทางเข้านะครับ เปิดเข้าไป แล้วก็ฮึบ มันจะมีหมวกให้ด้วยนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็รูดซิปปิด ป๊าบ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ต้องใส่หมวกกันน็อกก่อน หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัย แล้วเราก็มือ เอ้า เอ้า มือออกนี่ อะไรนี่ แบบไหน หันหน้าไปทางนี้ มือ โอ้ แบบไหน โอ้ วิศวกรบ้านไหนนี่ นี่ อันนี้คอเราจะอยู่อย่างนี้นะครับ หันหน้าตรงไปทางนี้ แต่มือออกเนี่ย โอ้ แสดงว่านั่งผิด ต้อง หมวกจะตามมาเพื่อ โอ้ ดูวิธีที่ถูกต้องนะครับ เราต้องนั่งอย่างนี้ หันหน้าออกแล้วก็เอามือออก แจ๊ะ